สวัสดีครับ ผมนาย pottawat vanichpipat นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ วันนี้จะมาแสดงวิธีการทำงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ
เราก็จะมาแสดง ทำการ Explore นะครับ Explore นะครับ ของชิ้นงานประกอบส่วนล้อหน้าของจักรยานนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราไปที่ Add ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Export นะครับ จากนั้นนะครับ คำสั่ง Export ของเราก็คือคำสั่งที่จะแยกชิ้นส่วนของจักรยานนะครับ ออกมาเป็นแต่ละส่วนนะครับ เพื่อง่ายในการประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ไปที่ Export View นะครับ หลังจากนั้นก็ติ๊กบริเวณที่เราทำการแยกชิ้นส่วนออกมาครับ ได้ลักษณะดังรูปนะครับ ก็คือทำการแยกออกมาเป็นทีละส่วนส่วนนะครับ จะได้ลักษณะดังกล่าวนะครับ แยกแยกชิ้นส่วนออกมาทุกชิ้นส่วนนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนตรงนี้นะครับ นอกจากเราใช้คำสั่ง export ของชิ้นส่วนทีละเสียทีละชิ้นแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่ง auto แล้วมาติ๊กตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ชิ้นส่วนของเราก็จะทำการแยกออกแบบอัตโนมัตินะครับ โดยเราสามารถปรับระยะของการ แยกชิ้นส่วนเป็นตรงนี้นะครับ สามารถปรับระยะได้นะครับ ต่อไปผมจะมาทำตรงนี้นะครับ ถ้าเราหากต้องการแยกทีละส่วนนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กถูกออกของตรงบริเวณออโต้นะครับ และจากนั้นเราจะแยกคำสั่งทีละส่วนออกไปนะครับ ส่วนนี้นะครับ กดถูกต้องนะครับ อ่า เราได้ลักษณะดังรูปแล้วนะครับ ต่อไปตรงบริเวณขาตะเกียบตรงนี้นะครับ Export View ตรงชิ้นชิ้นบริเวณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้คำสั่ง export line sketch นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างเส้นทางการเคลื่อนที่ ของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เป็นผิวในนะครับ ตรงส่วนโค้ง คือเส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นเส้นแสดงที่แสดงเส้นทางการเคลื่อนที่เวลาประกอบชิ้นส่วนเข้ามานะครับ ไปส่วนตรงนี้นะครับ กับบริเวณนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ กับแฮนด์จักรยานอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะ ส่วนผิวโค้งนี้ครับ กับบริเวณผิวด้านในนะครับ ทั้งนี้นะครับเรายังสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการเคลื่อนที่นะครับ ได้ลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนได้นะครับ นะครับ ลากให้มันเส้นเดียวกันนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ กับส่วนบริเวณนี้ ท่อด้านใน ปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินนะครับ ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆของแต่ละชิ้นส่วนนะครับ กับผิวโค้งด้านในนะครับ กับน็อตชิ้นนี้นะครับ กดถูกต้อง อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันเลยนะครับ ผิวโค้งนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ เส้นทางการเคลื่อนที่ ปรับกลับทิศนะครับเมื่อกี้ตรงส่วนผิวด้านในนี้นะครับ เข้ากับบริเวณส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ตรงขาตะเกียบนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันเลยนะครับ ถูกต้อง ไปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงล้อกับส่วนนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นกันเลย ต่อไปก็เป็นยางล้อนะครับ กับผิวส่วนโค้งของล้อ กดถูกต้องนะครับ อ่า เราก็ได้ได้ลักษณะเส้นทางการเดินแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูนะครับว่าเราจะมาใช้คำสั่งนี้นะครับ อ่า เพื่อให้มันเส้นทางง่ายต่อการประกอบนะครับ มันจะเหมือนกับเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ก็คือสามารถง่ายต่อการดูนะครับเวลาการประกอบ จะได้ลักษณะวิดีโอดังกล่าวแล้วนะครับ เล่นกลับไปกลับมาได้นะครับ อ่า กับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ